เนเธอร์แลนด์ยังเข้าได้อยู่ไหม แล้วจะล็อกดาวน์นานขึ้นงั้นหรือ มีเพื่อนๆบางคนมาคอมเมนต์อยู่ในวิดีโออัปเดตข่าววีซ่าของเราว่าเนเธอร์แลนด์จะกลับไปล็อกดาวน์รอบใหม่แล้วหรืออะไรเงี้ยนะ ก็คือจริงจริง แต่ว่าเหมือนเดิมคือไม่ใช่ full lockdown ก่อนช่วงประมาณพฤศจิกายนที่แทบจะทุกประเทศในยุโรปเขาก็ล็อกดาวน์แต่ว่าเป็นการล็อกดาวน์กิจการที่ไม่จำเป็นบางส่วนใช่ไหมแล้วก็คือเพื่อให้เป้าหมายก็คือคริสต์มาสนี้เขายังคงฉลองกันได้อยู่ ซึ่งบางประเทศก็สถานการณ์ดีขึ้นนะก็ยังไม่ได้ออกข่าวอะไรออกมา แต่ว่าเนเธอร์แลนด์เองเนี่ยเขากลับยืดการล็อกดาวน์ออกไปอีก อันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับนโยบายของแต่ละประเทศ แต่ถามว่าคนที่อยากไปเนี่ยยังไปได้อยู่ไหมคำตอบคือยังไปได้อยู่ เพราะว่าประเทศไทยก็ยังเหมือนเดิมคืออยู่ในรายชื่อประเทศที่ปลอดภัยที่ European Union เขาแนะนำคือเรามาจากประเทศที่ติดโควิดต่ำกว่าเขา ฉะนั้นไม่มีเหตุผลอะไรที่เขาจะต้องห้ามเรา เพียงแต่ว่าถ้าจะไปในช่วงนี้ก็คือคงจะมีแต่คนไปเยี่ยมเยียนเท่านั้นแหละที่โอเค เพราะว่าไปถึงแล้วก็คงไปไหนไม่ค่อยจะได้นะ เพราะว่าสถานที่ท่องเที่ยวเขาก็คงจะปิดนะเพราะว่าเขาจะห้ามการเดินทางที่ไม่จำเป็นไงใช่ไหมถ้าส่วนใหญ่คือไปแล้วไปอยู่บ้านผู้เชิญอยู่แล้วก็โอเคไม่มีปัญหาใดๆนะครับ แต่เกิดคนจะไปเที่ยวก็คงคิดหนักแหละ คงจะยากนะ ฉะนั้นก็แนะนำว่าคงมีแต่คนเยี่ยมเยียนเท่านั้นที่ยังไปได้อยู่ อันนี้สถิติโควิดในเนเธอร์แลนด์นะครับ ก็สังเกตว่ามันลดลงมาช่วงหนึ่งเสร็จแล้วก็พอต้นเดือนธันวาคงจะเริ่มผ่อนคลายมากขึ้นก็กลับมาพุ่งขึ้นอีก ก็เลยจะต้องกลับมาล็อกกันอีกรอบหรือเปล่า เหมือนเหมือนมีหลุมอยู่ตรงกลางนะ แต่ว่าพอการเสียชีวิตก็ดูจะต่ำลงนะ สวนทางกับเรื่องของการติดเชื้อนะ ก็ต้องมาจับตาดูกันต่อไป แต่สังเกตว่ายังคงต่ำกว่า wave แรกอยู่นะ ก็คือ wave สองเนี่ยสูงกว่า wave หนึ่งเยอะมาก แต่ว่าการเสียชีวิตก็ยังคงต่ำกว่า wave แรกอยู่ คือตรงนี้ไม่แน่ใจว่าเอาแปลผิดหรือเปล่า ก็คือว่าการล็อกดาวน์เนี่ย ซึ่งอย่างที่เราบอกนะ เป็นการล็อกดาวน์แค่บางส่วนคือกิจการที่ไม่จำเป็น ซึ่งเขาจะบอกหลังจากนี้ แต่ว่าเป็นการล็อกดาวน์เหมือนกับว่าจะคลุมถึงช่วงคริสต์มาสกับปีใหม่ด้วยยังไงก็ไม่รู้นะ ซึ่งก่อนหน้านี้เคยพูดข่าวอันอื่นซึ่งไม่ได้มีเนเธอร์แลนด์นะข่าวนั้นว่ายุโรปล็อกดาวน์คือเปิดในช่วงคริสต์มาสหรือไม่อะไรอย่างเงี้ยนะ ปรากฏว่าหลายประเทศเขาก็บอกว่าเขาจะเปิด ในช่วงสัก เจ็ดถึงสิบ วันในช่วงคริสต์มาสแต่ไม่มีเนเธอร์แลนด์แล้วก็มาโผล่ในข่าวนี้แทนเหมือนกับคริสต์มาสกับปีใหม่จะล็อกด้วยยังไงก็ไม่รู้นะ นั่นก็หมายความว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนที่จะขอวีซ่าเป็นท่องเที่ยวเนเธอร์แลนด์เนี่ยก็คงต้อง คิดหนักเพราะว่าเขาอาจจะเข้มงวดเรื่องนี้มากขึ้นนะครับแต่ว่าถ้าเกิดคนจะไปเยี่ยมเยียนเนี่ยก็อย่างที่บอกนะคงยังได้อยู่เพราะว่าไม่ได้เดินทางไปไหนนี่ส่วนใหญ่ก็อยู่แต่ในเมืองที่ผู้เชิญอยู่ใช่ไหม ก็นายกของเนเธอร์แลนด์เนี่ยเขาก็ประกาศมาว่าก็จะล็อกดาวน์แบบเข้มงวดที่สุดแต่ว่าในนี้ไม่ได้บอกว่าล็อกดาวน์ทุกสิ่งนี่ใช่ไหมก็อาจจะเข้มงวดกว่าช่วงเดือนก่อนแค่นั้นหรือเปล่าแต่ว่าก็มีเอ่อคนที่ประท้วงอยู่เหมือนกันนะแต่ดูเหมือนเสียงจะส่งไปไม่ถึง อ่าตรงนี้แหละครับที่ไม่ได้บอกว่าเป็นการล็อกดาวน์ทุกสิ่งแต่การเป็นการล็อกดาวน์ non non essential shop ก็คือร้านค้าที่ไม่จำเป็นก็จะปิดในวันที่วันอังคารเหรอจนถึงสิบเก้ามกราคม หมายถึงว่าปิดทุกวันเลยจนถึงสิบเก้ามกราคมก็คือจะมีโรงยิมไปออกกำลังกายแล้วก็ร้านตัดผมแล้วก็โรงหนัง แล้วก็ day care center แล้วก็ theater คงจะหมายถึงโรงละครนะเนาะ แต่ว่าถ้าเป็นโรงเรียนและมหาวิทยาลัยเนี่ยก็จะให้ไปเรียนออนไลน์แทน แทนที่จะมานั่งเรียนในห้องเรียน อ่าแต่ว่าสบายใจได้ร้านภัตตาคารน่ะเขายังเปิดแต่ว่าให้ take home แทนไม่ให้นั่งกินแล้วก็ซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็เบเกอรี่แล้วก็ร้านขายเนื้อก็ยังคงเปิดอยู่ถ้าปิดแล้วจะเอาอะไรกินนะครับ ก็มันขึ้นอยู่กับความจิตตกของผู้นำในแต่ละประเทศไม่เหมือนกันจริงๆอะนะเพราะว่าถ้าดูจากตัวเลขตรงนี้เนเธอร์แลนด์ถือว่าต่ำกว่าประเทศอื่นใช่ไหมอังกฤษอังกฤษเนี่ยพุ่งไปถึง หกหมื่น แล้วด้วยซ้ำอันนี้ยังหมื่นเดียวคือไม่ได้บอกว่าผิดนะไม่ได้บอกว่าผิดย้ำอีกทีนึงแต่ว่านโยบายนี้ต่างกันเหลือเกินใช่ไหมว่าอ่าประเทศที่ตัวเลขเยอะกว่าแท้ๆคริสต์มาสเขาก็จะให้เปิดเป็นปกติเฉพาะช่วงนั้นอ่าแต่ว่าอันนี้คือตัวเลขต่ำกว่าแต่ว่าบอกว่าอันเนี้ยคือยังไงเราก็จะต้องกลับมาทำเพราะว่าโควิดเนี่ยไม่ใช่เรื่องเล่นๆอีกต่อไปแล้วนะ ก็เขาก็ไม่ได้ห้ามออกจากบ้านแต่เพียงแต่ว่าร้องขอว่าให้อยู่บ้านให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ แล้วก็ถ้าจำเป็นจริงๆถึงจะออกไปทำงานข้างนอกอะไรเงี้ยฉะนั้นให้อยู่ที่บ้านให้มากที่สุด ก็เพื่อป้องกันไม่ให้มีการติดต่อกันมากเกินไปก็เลยขอร้องให้แต่ละคนเนี่ยสามารถรับแขกได้ไม่เกินสองคนหมายถึงคนที่อายุมากกว่าสิบสามคือรับแขกได้ไม่เกินสองคนต่อวันเพราะว่าจะไม่ให้มีการชุมนุมกันมากเกินไป แต่ว่าช่วงคริสต์มาสเนี่ยวันที่ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหกธันวาเนี่ยจะผ่อนคลายให้มากขึ้นจากรับแขกได้สองคนจะกลายเป็นสามคน แล้วมันมีผลกระทบอะไรกับนักเดินทางบ้างหรือเปล่า ก็อย่างที่บอกนะยังคงไปได้อยู่แต่ว่า ก็ไปเที่ยวไหนไม่ได้ไงอยู่แต่บ้านอย่างเดียวคนที่จะไปเนเธอร์แลนด์เนี่ยอาจจะต้องคิดใหม่อีกรอบนึงแล้วเพราะว่าอย่างที่อ๊อฟบอกนะเพราะว่าสิ่งที่จะทำได้เนี่ยมันก็จะเหลือน้อยลงมาก ก็ส่วนใหญ่จะอยู่ได้แต่บ้านครับถ้าเกิดไปหาคนรักก็คงไม่มีปัญหานะแต่ถ้าเกิดไปเที่ยวคงไม่ได้ แล้วก็คนเนเธอร์แลนด์เองไม่ได้ถูกห้ามออกจากประเทศนะไม่เหมือนออสเตรเลียจิงโจ้ที่ว่าจะออกนอกประเทศก็ต้องขออนุญาตอันนี้คืออย่างที่บอกเขาไม่เคยห้าม เขาให้เรื่องเน้นเรื่องของสิทธิเสรีภาพแต่ว่าก็เป็นแค่คำแนะนำเฉยๆว่าไม่ควรจะไปต่างประเทศหมายถึงคนดัชเนี่ยเอ่อไม่ควรจะไปต่างประเทศจนถึงกลางเดือนมีนาเป็นอย่างเร็วที่สุด ยกเว้นแต่กรณีที่จำเป็นจริงๆ ครับใครจะเป็น snowbird หนีมาไทยก็ยังหนีมาได้อยู่ ตรงนี้ถึงจะมีข่าวเรื่องล็อกดาวน์เนี่ยออฟก็ยังคงยืนยันคำเดิมอยู่ว่าในกรณีของประเทศของเราก็สามารถเปิดได้เพราะว่ามันเป็นคนละเคสกันก็คือตรงนี้เขาเข้าสู่หน้าหนาวซึ่งเป็นเรื่องปกติเลยที่เรื่องของไข้หวัดเนี่ยมันจะระบาดหนักขึ้นเป็นทุกประเทศเลยเท่าที่ดูสถิติโควิดมา ไม่ว่าจะไหนต่อไหนก็พุ่งเหมือนกันหมดแต่ว่าประเทศเขตร้อนเนี่ยสถิติโควิดดีขึ้นเพราะว่าเราก็มีการนำเสนอเรื่องของประเทศไหนเปิดประเทศไหนเปิดใช่ไหมช่วงนี้ประเทศที่เปิดส่วนใหญ่เป็นประเทศเขตร้อนแล้วก็สถิติโควิดดีขึ้นกันตลอดฉะนั้นเราก็ยังเน้นคำเดิมว่าประเทศของเราสามารถเปิดได้นะครับแต่ถ้ากรณีที่เพื่อนๆอยากจะไปเนเธอร์แลนด์ไปพบคนรักก็สามารถไปได้เหมือนปกติแต่คนที่จะไปเที่ยวก็ไปไม่ได้ <laughs> นะครับเพราะว่าไปแล้วก็คงไปไหนไม่ได้เลยอะไรเงี้ยนะเพราะเขาห้ามเดินทางโดยไม่จำเป็นนะครับแต่นี้ถ้าเพื่อนๆมีข้อมูลเกี่ยวกับเนเธอร์แลนด์อยากแชร์ก็สามารถโพสต์ที่คอมเมนต์ใต้วิดีโอได้นะครับขอบคุณที่รับฟังนะครับ